ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงยันหกโมงเย็นฉากเดียว เจ้าว่าแล้วเหรอ เนี่ย
ตอบตรงนี้ได้ไหมครับ
ต่อตรงนี้ไหมครับ ต่อเหรอ เดี๋ยวผมมามา เดี๋ยวพี่พูดกลัวผีนะก่อนนะ กลัวผีแล้วเราอะ
ไม่กลัวครับครู
ต่อสิเอาใหม่
อ๋อ เอาอย่างนี้เลย
กลัวผีแล้วเราอะ
ไม่กลัวครับครู
เห็นไหม
ไม่เห็นครับผม
กลัวผีเราอะ
อันนี้
อุ้ย
อุ้ย
ไม่อะไร
เฮ้ยดูดิ
อุ้ย
อ๋อนึกว่าไม่ต้องพูด
อุ้ยอุ้ยเขากูแล้วถอยไง
อ๋อนึกว่านึกว่าจะใช้ภาษาโอเคครับ
ไอ้บนหุ่นยนต์เมื่อกี้
นึกว่าทำในท่า
อุ้ย
อุ้ย อะไรครับครู
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอ่ะอุ้ยอะไรครับครู
อ๋อ
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับเลย
เอาใหม่ซ้อมทีนี้อ่ะ
อุ้ยอุ้ย พอพอพอผมอุ้ยปั๊บผมพูดได้เลยใช่ไหมพี่คือผมลนตรงที่ว่าอุ้ยอุ้ยอะไรครับครู แต่เดวันใหม่
แม่งสุดท้ายใช่ไหมหมอพี่อ่ะให้คิวแปดโมงเช้ายันถึงสองทุ่ม ถึงถึงจบเลยนะตอนนี้คิวงอกพี่ต้องไปถ่ายเพิ่มอีกวันหนึ่ง
ไม่จบอ่ะ
เพราะถ่ายกับแก้วอ่ะซีนเดียวทั้งวัน ไม่ตายไม่ได้หรอกเราเป็นเพื่อนกันแก้ว
ไม่ได้คิดอย่างนั้นครู
เอ้าแล้วคืออะไร
โคกะโหลกหมายว่า
กูตายแล้ว แล้วขอโทษนะหมออุดหูนะแล้วหมายว่า
เดี๋ยวครับอ๋อ
เขาเขาบอกว่าถ้าในเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าโคกะโหลกเนี่ยแต่ว่าอะไรธรรมดาก็แค่มาแบบนี้นะ
ห้ามพูดใช่ไหมครับ
แค่นี้พอถูกไหมนี่ในเรื่องห้าสี่สาม action โคกะโหลกแปลว่าอะไร
ไม่ต้องพูดก็ได้
เอาก็ไอ้ครูเอา
ไม่ต้องพูดก็ได้ ไม่ต้องพูดก็ได้
ไม่ต้องพูดก็ได้พี่แก้ว